คลิปเนี้ย ไม่เล่นก็ไม่ได้ สงกรานต์ปีแรก อืม ไปลุยพี่ข้างบ้านมา แต่ดูแล้วอะไปโดนพี่เขาลุยมากกว่า พี่เขาเอ็นดูแหละ โดนไปหลายขัน หยุมหัวไปอีกหลายที ส่วนพี่กู๊ดก็ยืนงงไปดิ สงกรานต์คืออะไรอะก่อนกลับคงนึกขึ้นได้แล้ว แต่พี่เขาเลิกเล่นกันหมดแล้ว ฉี่ใส่ตาก็ได้ พรุ่งนี้ค่อยมาเอาคืนแล้วกัน คลิปเนี้ยเสื้อข้างหลังขาดใส่มาตัวเดียว แล้วไม่ได้เอาเสื้อมาเปลี่ยนด้วย อืมกำลังรีบจะเดินไปเล่นชิงช้าแหละ ดูความพยายามเดินขึ้นสะพาน และเนี่ยล่องน้ำข้ามได้แล้วนะ ดูหัวเอียงไปเลย เข้าไปในสนามหญ้าแล้ว ชิงช้าอยู่ไหนนะ อ่า เจอแล้ว ได้เล่น ดูหน้าสิ อารมณ์ดีเกินปุยมุ้ย ฟินสดๆ แล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดินกับให้อาหารปลา ก่อนกลับแวะถ่ายรูปกับพี่ม่อนหน่อย อืม คุมโทนแหละ คลิปเนี้ยไปตลาดศรีนคร เหมือนไม่ได้ไปอะแหละ วนอยู่แต่ตู้หยอดตุ๊กตาเนี่ยแต่ต้องไปลำบากแลกเหรียญ อืม ขากลับมีพี่เขาเอ็นดูแหละ มาวิ่งเล่นด้วย นี่ก็งงแหละ ก่อนกลับแวะดูอีตาจอดรถ สนิทเชียว พอกลับมาถึงบ้านนะก็นอนเล่นกับอีหลงก่อน รอยายมาป้อนข้าว และเนี่ยเด็ดสุด skill การป้อนข้าวอียาย ไม่ธรรมดาจริงๆ รู้ทันแหละว่าจะขายอ่ะ ดูทำหน้า อียายรู้ทันแหละ ขายไม่ทันซะแล้ว เดี๋ยวนี้ต้องกินข้าวตามด้วยไอติมแล้วนะ คลิปเนี้ยไปซื้อลูกโป่งหมาพุดเดิ้ลที่ถนนคนเดินมาดูและเดินเองด้วยนะ อืม เดินตั้งนานจนกว่าจะเจอ นี่ ไปคว้าของเล่นมาอีกชิ้นหนึ่งอียายก็ซื้อให้แบบไม่อสงไขยเสร็จแล้วก็มายืนแอบฟังพี่เขาร้องเพลงอยู่ข้างหลังเนี่ย อียายมาแล้วอุ้มกลับเลย พอมาถึงบ้านนะ ก็รีบแกะรีบเล่น ดูชอบแหละแถมหยิบน้ำให้อีตาด้วย พอกินน้ำเสร็จไอติมมาพอดี แล้วก็โบกมือ bye bye พี่เขา สุขใดเล่าจะเท่ากินไอติมกับของเล่นชิ้นใหม่ อืม ดูหน้าดิ คลิปเนี้ยอยากลองกินไอติมรสชาติแปลกใหม่ และดูทำหน้าเขานะ แต่ก็ไม่หยุดกินนะ ยังกัดต่อไปอีก แล้วเนี่ยเปรี้ยวจนทนไม่ไหว ดูไอติมด้วยนะ นายดูแหละ คงต้องเปลี่ยนท่ากินหน่อย อ่ะ จริงด้วย หวานเชียว ไหน ลองเปลี่ยนไปกินบนรถสิ นี่ กินจนหมดเลย มีโชว์ด้วย บอกเลย รสชาติของไอติม ไม่มีผลต่อการทรงตัว ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังจริงๆ